สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกับเชฟบีมพวินวัฒน์โชคเศรษฐปวินอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับช่วงแกะกล่อง by เชฟบีมกับ KitchenAid Thailand ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูเครื่องที่เขาเรียกว่า Hand Mixer หรือว่าเครื่องทำปั่นหรือว่าเครื่องผสมอาหารแบบมือถือนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วเรามาแกะกล่องนะครับว่าภายในกล่องของ KitchenAid เครื่องผสมอาหารแบบมือถือนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากการแกะกล่องเลยนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับก็จะมีตะกร้อนะครับหัวตะกร้อครับมีหัวตะกร้อแบบเป็นเกลียวที่เป็นคู่นะครับ แบบนี้ครับเป็นคู่แบบนี้นะครับ อันนี้มีหัวปั่นด้วยนะครับ แล้วก็หัวตะขอสำหรับทำขนมปังนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยขออนุญาตยังไม่ได้แกะถุงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับสำหรับเครื่องวันนี้เราเป็นสีไข่ไก่นะครับหรือว่าเป็นสีขาวออฟไวท์นะครับเครื่องสวยมากทุกคนดูนะครับเครื่องสวยมากทุกคนดูนะครับมี speed ถึง9 speed ด้วยกันนะครับมี speed ถึง9 speed ด้วยกันนะครับ มี speed ถึง9เบอร์ด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ใช้ สำหรับการเสียบหัวเข้าหัวออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจัดดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร สำหรับปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กแบบ2ตาแบบนี้นะครับเป็นปลั๊กกลมนะครับเป็นไฟ220โวลต์เป็นไฟประเทศไทยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปได้คือคู่มือของ KitchenAid Thailand นะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ของ KitchenAid นะครับที่เป็น เครื่องปั่นเครื่องผสมอาหารแบบมือถือนะครับก็ ทุกคนสนใจก็สามารถที่จะไปหาได้นะครับไปหาซื้อได้ที่ Power Buy นะครับของทุกสาขานะครับเป็นเครื่องปั่นแบบมือถือนะครับง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่คุณใส่หัวนะครับใส่หัวไป นะครับให้ดังนะครับ โอเคจากนั้นก็เปิดเครื่องได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเครื่องนะครับเราก็ ใช้ speed ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับว่าเราจะใช้เบอร์อะไรนะครับ นี่เป็นเบอร์1นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มระดับความเร็วและลดระดับความเร็วนะครับถ้าเรากดเพิ่มขึ้นไปเห็นไหมครับความเร็วก็จะขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าเราลดระดับความเร็วลงนะครับเพียงแค่คุณกดตรงนี้นะครับ ความเร็วก็จะลดลงตามอัตโนมัติและวิธีการถือนะครับก็จะง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เราถือในลักษณะที่ ตั้งฉากกับแนวโถปั่นหรือว่าชามผสมของเรานะครับแล้วก็กดปุ่มตามที่เราต้องการได้เลยนะครับง่ายมากหลังจากการใช้งานเสร็จนะครับเพียงแค่คุณกดปุ่มใหญ่นะครับเพื่อเป็นการดึงหัวตีออก เพียงแค่นี้ง่ายมากๆเลยต่อการที่จะนำไปทำความสะอาดนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ มีสีสันให้เลือกมากมายสำหรับเครื่องผสมอาหารแบบมือถือนะครับ ทุกคนสามารถติดตามได้ที่ Power Buy ของทุกสาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีตามที่คุณเลือกนะครับ สีสันตามที่คุณต้องการนะครับ คุณสามารถดูได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่วงของการแกะกล่อง by Chef Beam กับ KitchenAid Thailand นะครับ ก็วันนี้นำเสนอในเรื่องของเครื่องผสมมือถือนะครับสำหรับเครื่องต่อไปเราจะมาแกะกล่องอะไร เดี๋ยวติดตามกันในสัปดาห์ต่อๆไปหรือคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ